โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี ปล่อยข้าวสาลีล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมดันผลผลิตธัญพืชเมืองหนาว รองรับการผลิตสุราชุมชน ที่ศูนย์วิจัยข้าวสะเมิง อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ นายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี ปล่อยข้าวสาลีล้านนาครั้งที่ 5 เพื่อประชาสัมพันธ์การผลิตข้าวสาลี และธัญพืชเมืองหนาวในประเทศไทย และเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิต และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากธัญพืชเมืองหนาว โดยมีนายณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าว ส่วนราชการ ผู้ประกอบการตลอดจนประชาชนและเกษตรกรเข้าร่วม
ภายในงานมีกิจกรรมมากมายอาทิ การจัดนิทรรศการการแสดงเชื้อพันธุกรรมข้าวสาลีและธัญพืชเมืองหนาวกว่า 700 สายพันธุ์ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต และการสาธิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากธัญพืชเมืองหนาวให้แก่เกษตรกร และผู้ประกอบการที่สนใจ การประกวดภาพถ่ายและการแข่งขันประกอบอาหารจากธัญพืชเมืองหนาว การสาธิตอาหารแนวใหม่สไตล์ฟิวชั่นล้านนา การเปิดกาดมั่วและตลาดนัดล้านนาเพื่อจำหน่ายสินค้าและผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ปัจจุบันมีการปลูกพืชเมืองหนาวทดแทนการปลูกข้าวในช่วงฤดูหนาว ทั้งข้าวบาเล่ ข้าวสาลี ข้าวโอ๊ต และเมาส์ เพราะได้ราคาที่สูงกว่า เป็นที่ต้องการของตลาด และเนื่องจากขณะนี้พรบสุราชุมชน ได้ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรแล้ว และอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาจากสมาชิกวุฒิสภา หากได้รับการอนุมัติกรมการข้าวจะช่วยส่งเสริมในการนำเมล็ดธัญพืชจากศูนย์ข้าวชุมชนและเกษตรกรแปลงใหญ่มาแปรรูปเป็นสุราชุมชน พร้อมมีการประกันราคาให้อีกด้วยค่ะ